เบิ่งค่ะนางเพชรสี่เบิ่งเด้อ เบิดคำบรรยายโอ้ยเพชรเอ้ย ผู้หนึ่งก็เป็นแบทแมนขาเหียนผู้หนึ่งก็ เลดี้ ไปหาลือเสื้อผ้าแม่มาใส่เอ้ยเพชรเอ้ย ลูกเอ้ย อันนี้มันเป็นอันนี้แม่ปูก็บ่ได้สนับสนุนลูกนะคะบ่แม่นว่าจะต้องสนับสนุนลูกให้มันให้เบี่ยงเบนในชีวิตเพียงแต่ว่ามันเป็นความม่วนมันเป็นการเล่นของเด็กน้อยซื่อๆค่ะ ส่วนเขาสิเป็นบ่เป็นน่ะมันเป็นเรื่องการตัดสินใจของเขา ในอนาคตของเขาข้างหน้าเองค่ะแม่ปูมันเป็นคนที่จะต้องกำหนดหรือว่าจะต้องยัดเยียดลูกให้เป็นเดินทางใดนะคะ แต่ว่าเส้นทางที่แม่ปูพยายามยัดเยียดลูกให้ย่างนี่ก็คือเส้นทางเด็กดีเส้นทางคนดีแค่นั้นเอง ส่วนความสุขของลูกอ่ะลูกสิเฮ็ดจั่งใดให้มันเป็นความสุขโดยที่บ่เดือดร้อนผู้อื่นกะ อันนี้ก็ตามใจลูกนะคะ อันนี้คลิปของเราก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่ได้สร้างเพื่อ ที่จะ แนะนำ หรือ ชี้ทาง ให้ต้องเป็นไปตาม ที่เด็กน้อยเล่นนะคะ โปรดเข้าใจตามนี้นะคะ เจตนาของแม่ปูคือได้เห็นความสุขของลูกๆค่ะ นางเฮ็ดนางมีความสุขกับปล่อยนางไป เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งท่าเต้นของนาง เสื้อแม่ กระโปรงแม่รองเท้าแม่หมวกแม่ <laughs> นางมีความเป็นศิลปินค่ะเมื่อกี้ยังเล่นแบทแมนอยู่เลย เมื่อกี้ยังเปลี่ยนยังใส่เป็นชุดแบทแมนอยู่เลย เอา เซลโลมันตกใจอะเพชรเป็นอะไรอะ ยังไง ทั้งเสื้อกระโปรงหมวกรองเท้าของแม่ คลิปนี้แม่ปูบ่ได้นำเสนอในการใช้ชีวิตเบี่ยงเบนของลูกนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยยังน้อยอยู่ จุดประสงค์ของการนำเสนอคลิปนี้ก็คือว่า ความสุขของลูก สิ่งใดที่ลูกเฮ็ดไปแล้วบ่เดือดร้อนคนอื่น คือมันเป็นการละเล่น มันเป็นการเล่นม่วนของเด็กน้อยค่ะ เพราะเมื่อกี้นี่ นางเพซี่ยังเป็นใส่ชุดแบทแมนอยู่เลยค่ะ ยังเล่นแบทแมนอยู่กับน้องอยู่เลย พอสักพักหนึ่งนางก็ไปรื้อตู้เปลี่ยนชุดมา รื้อเสื้อผ้าแม่มาใส่ เพราะว่านางมีความเป็นศิลปินในโตค่ะ
Varför går Batman på ett
เห็นบ่ค่ะ แบทแมนนี่ก็เอามาเปลี่ยนให้น้องใส่ เห็นบ่ ปั๊บ
Akta på dig nu. Och kolla på mamma.
แบทแมนขาเหี้ยน เห็นบ่ คลิปนี้ออกไปก็อย่าด่าแม่ปูกับลูกเนาะค่ะเนาะ มันถือว่าเป็นการเล่นม่วนของเด็กน้อยซื่อๆค่ะ บ่แม่นว่าแม่ปูจะต้องแบบนำเสนอมุมมองของลูกในด้านแบบนี้ หรือว่าพยายามที่จะผลักดันลูกให้เบี่ยงเบนในชีวิตนะคะ มันไม่ใช่นะคะ เห็นแต่ความสุขของลูก เห็นบ่ค่ะ
Jag hoppar över Batman. Och jag dansar Batman. Jag dansar på Batman. Jag dansar, jag står, lilla, lilla gård.
ระวังจะเหยียบส้นรองเท้า มันจะเหยียบเท้าน้องนะลูกนะ ระวังเท้าน้องนะลูกนะ เซลโลมันยืนงงอยู่ ไอ้สองตัวนี่มันเล่นอะไรกัน นางคิดว่านางอยู่บนบรอดเวย์นะคะ
Vad vill han gå nu då? Jag kan så här. Jag så här då.
Mamma, mamma, här är Mamma, här är
อ๋อ กินเถอะลูกขนมปังปั๊บน่ะ
Här
ฮะ
här
โอ้ย แบทแมนหนาไล่
här
มันเป็นโตยังที่โตไล่หมดโตนี่ฮะ
Kolla vad Batman kan göra. Kolla vad Batman kan göra. Kolla noggrant nu. Kolla. Det kan lysa sådär.
อืม
Den kan lysa när man står på den så här. Åh, då lyser den.
Mamma, mamma, här var den.
ฮะ
Bajsa, sa han.
Nej, nej, här är den.
เออ varsågod
Jag vill äta mackan.
อืม แบทแมนแบทแมนแบทแมนนี่ขาเหียนบ่พ่อตัวลายอีกต่างหาก อันแม่ปูก็เอาอันนั้นท่าให้ละค่ะ เอาอันยาเขียวละลายน้ำแล้วก็ปะปะปะโตให้ละให้แห้งไวๆ
Mamma, mamma, här var oh,
Jag måste byta skor, vänta, jag måste byta skor.
me.
อืมนางสิไปเปลี่ยนรองเท้ามึงน่าสิไปเอาคู่ใดมาอีกเด้อ
Det var papper här i.
อืม แพ็คคู่แล้วบัดที่นี่
Det är papper här i.
Ja.
Det där papper. Så jag dansar pyttelitet för jag dansar. Dansar jättebra. Jag tappar min sko nu. För jag dansar, dansar över papper.
Igen. Tappa igen. Tappa igen. Tappa igen.
Så jag dansar över Thailand och Sverige. Så jag dansar till Batman, han är en katt. Kolla! Så vi dansar, han är en fladdermus och jag är en tjej.